ร่วมกันลักทรัพย์นะครับ
ศาลจังหวัดเวียงสาและศาลจังหวัดเวียงสาได้ออกหมายจับน้องนะครับ ในข้อหาเนี่ย ร่วมกันลักทรัพย์ของผู้มีอาชีพกสิกรรมต้นยางพารา
รวบหนุ่มลักโค่นต้นยางพารา สิบเอ็ด ต้น พบมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอาวุธปืน สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจทางหลวงร่วมกันจับกุมตัวนายเอ นามสมมุติอายุ ยี่สิบสาม ปี ในข้อหาลักทรัพย์ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเอกับพวกรวมสองคน ได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในสวนยางของผู้เสียหาย และไปลักลอบตัดไม้ยางพาราอายุ สามสิบ ปีของผู้เสียหาย เมื่อผู้เสียหายมาพบจึงถ่ายภาพและวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐาน ก่อนที่นายเอกับพวกจะหลบหนีไป จากการตรวจสอบพบว่ามีต้นยางพาราถูกตัดไปทั้งสิ้นจำนวน สิบเอ็ด ต้น คิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ สามหมื่น บาท จากนั้นพนักงานสอบสวนสภ.ท่าชีได้รวบรวมพยานหลักฐานติดตามจับกุมผู้ต้องหา กระทั่งสายลับแจ้งว่านายเอมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงได้เข้าไปตรวจสอบและจับกุมตัวไว้ได้ จากการตรวจสอบพบว่านายเอเคยมีประวัติต้องคดีเกี่ยวกับยาเสพติดและคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนมาก่อนหน้านี้ แต่การจับกุมในครั้งนี้นายเอให้การภาคเศษ อ้างว่าผ่านไปเห็นต้นยางพาราถูกโค่นลงอยู่ก่อนแล้ว จึงได้พากันกลับไปเอาเลื่อยยนต์ที่บ้าน กลับมาตัดแบ่งต้นยางพาราเป็นท่อนๆ เพื่อที่จะนำไปขายและเอาเงินมาใช้ส่วนตัว แต่ถูกผู้เสียหายมาพบเสียก่อน